ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare 3 และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาลองเจ้า man-o-war นะครับ แล้วก็ ผมก็ลองบิวของแต่งใหม่อะไรใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำกันนะครับ อาจจะมีหลายแบบเลยนะครับ ก็แนะนำกันให้ทั่วถึงเลยละกันสำหรับใครที่เล่น man-o-war อยู่นะครับ แล้วใช้เซตของแต่งแบบเก่าแล้วมันเบื่อและรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปบางอย่าง สามารถฟังคลิปของแต่งที่ผมจะแนะนำในวันนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอา skin ใหม่ของ man-o-war นะครับ ผมเรียกได้ว่าเป็น skin ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ความสวยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าความสวยเนี่ยมันสวยที่สุด แต่เรื่องการใช้งานผมสำหรับผมผมให้เป็น skin ที่ใช้งานแล้วดีที่สุดนะครับ ในมองในแง่การใช้งานเนาะ ความสวยอาจจะดูไม่สู้แบบอันเก่าๆไม่ได้หรือเปล่า อันเนี้ยความสวยเนี่ยแล้วแต่ชอบแต่ละคนเลย แต่ว่าถ้าเรื่องการใช้งานจริงง่ายอะไรง่ายเนี่ยผมมองว่า skin เนี้ย skin ใหม่แม่งดีสุดแล้วนะครับสำหรับ man-o-war นะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้นี่มี skin ดีที่สุดของแต่ละปืนมาหลายอย่างเลยนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้มันก็มีลดราคาอยู่ด้วยนะครับสำหรับ skin ใหม่ man-o-war นะครับกับ skin man-o-war Doomfire Pulse นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆ ดูข้างๆอ่ะมันอาจจะดูไม่เท่นะเว้ยแต่ว่าเนี่ยครับคุณมองแนวนี้ดิมันผอมมันเรียวมันบางมันดูแบบ อารมณ์เหมือนพลิ้วๆอะครับไม่บังหน้าจอไม่เป็นปืนที่มันปืนใหญ่ๆอ้วนๆเหมือนที่ man-o-war เรารู้จักกันนะครับเรียกได้ว่าทำได้ดีนะครับแต่รูปทรงด้านข้างเนี่ยผมตินิดนึงนะครับมันอาจจะไม่ได้ดูดีแหละแต่ เนาะถ้าใส่ skin เพชรทับหรือถ้าใครชอบแนวเนี้ยผมมองว่าจัดได้เลยนะลด 15% อยู่นะครับเหลือเวลาประมาณ ระยะเวลากระดานนะเหลือ10กว่าวันนะครับแต่การลดราคาจริงๆหลังจากลงคลิปนี้นะครับน่าจะเหลือประมาณ 4-5 วันนะครับก็เนาะถ้าเลย 4-5 วันจากหลังจากผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะเหลืออีกเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วกระดานก็ค่อยหายไปนะครับก็ถ้าอยากจัดอยากอะไรเนี่ยตอนนี้มันไม่เกิน 10,000 CP เผลอๆไม่ถึง 9,000 CP ด้วยนะครับเพราะลดราคา 15% เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆผมให้ได้เลยว่าในแง่ของการใช้งานเป็น man-o-war ที่ดีที่สุดนะครับเนาะประมาณนั้นเรื่องความสวยนี่ผมไม่สามารถการันตีได้ไม่สามารถบอกได้เพราะว่าแล้วแต่ละคนเขาชอบไม่เหมือนกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งดีกว่านะครับก่อนจะไปดูของแต่งเนาะอยากจัด skin ต่างๆช่วงนี้มี skin ดีมากมายนะครับแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเนาะหลากหลายช่องทางให้เลือกเติมนะครับทักสอบถามแอดมินได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนะครับสำหรับ man-o-war skin ใหม่นะครับในเรื่องความสวยงามผมชอบนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลองจริงๆว่ายิงแล้วเป็นยังไงแต่ผมชอบนะครับแนวนี้นะครับมันดูเท่ออร่าดำแดงหล่อเท่อยู่แล้วอารมณ์แบบหนึ่งเดียวความมืดอะไรประมาณนั้นนะครับ ของแต่งเนี่ยอย่างที่บอกครับ man-o-war ใน meta นี้ถ้าคุณจะเล่นจริงๆ และให้มันโกงจริงๆซัดกับ meta ได้ทุกกระบอกนะครับ อย่างเดียวที่ผมบังคับให้คุณใส่นะครับก็คือแม็กตัวนี้ครับแม็ก Thermite ใช่ครับมันเป็นแม็กกระสุนไฟที่ยิงติดตัวศัตรู2นัดนะครับถ้าไปติดในส่วนพวกแขนหรือขา อะไรเงี้ยอาจจะต้อง3นัดแต่ถ้ายิงตัวจังๆ2นัดนะครับแล้วคุณรอ damage เผามันตายเลยนะครับเป็นอะไรที่แรงมากๆแล้วก็เกรียนมากๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกด้วยความที่มันเวอร์ขนาดนี้ครับมันต้องมีข้อเสียครับใช่ครับหนึ่งเลยคือกระสุนแม่งโคตรน้อยแค่10กว่านัด15นัดนะครับแล้วอัตราการลั่น50ก็ยังถือว่าโอเคนะครับมันก็หมดไวพอสมควรเนาะเพราะกระสุนแค่15นัดถ้าใครที่เปลี่ยนจากเล่นปืนที่มันกระสุนเยอะๆยิงสแปมมาก่อนแล้วมาเล่น man-o-war เจ้าตัวแม็ก Thermite เนี่ยปรับตัวกันประมาณหนึ่งนะครับว่าคุณจะสแปมสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะครับคุณต้องประหยัดกระสุน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะจำได้เพื่อให้คุณสามารถสังหารศัตรูได้นั่นเองนะครับประมาณนั้นเนาะอันนี้เป็นของแต่งชิ้นเดียวที่ผมจะใส่นะครับแล้วต่อมาที่ผมแนะนำนะครับของแต่งนะฮะผมสำหรับผมเนี่ยผมจะใส่เพิ่มความแม่นยำ2ชิ้นเพิ่มความคล่องตัว2ชิ้นครับเนาะก็จะพอดีเลย5ชิ้นนะครับหรือถ้าใครอยากใส่เก็บเสียงก็ได้แต่เก็บเสียงเนี่ยผมก็แนะนำอยู่2อันนะครับแนะนำอันนี้อย่างเดียวนะครับมันดูดีสุดแล้วก็ถามว่าเอ้ยพี่ทำไมมันลบ damage แล้วทำไมถึงแนะนำล่ะลบ 20% เลยนะปืน man-o-war ครับพอใช้แม็ก Thermite หรือแม็กกระสุนไฟนะครับระยะ damage จะเยอะเท่าไหนบวกเท่าไหนอะไรก็ช่างมันไม่นับครับยิงไกลแค่ไหน damage ก็ไม่ลดลงครับเนาะเพราะว่า damage จริงๆมันอยู่ที่ตัวเม็ดกระสุนนะครับไม่เกี่ยวกับตัวลูก ระยะ damage นะครับถ้าเป็นกระสุนเดิมๆที่ไม่ใช่แม็ก Thermite อันนั้นนับนะครับแต่พอเป็นแม็ก Thermite เนี่ยมันจะไม่นับตรงระยะ damage นะครับมันจะแรงที่ตัวกระสุนอยู่แล้วนะครับเนาะก็เลยใส่เก็บเสียงตัวนี้ดีกว่าถ้าเราใส่อันนี้ได้ไหมได้ครับแต่ว่าซูมช้าลง 5% นะครับ man-o-war มันคล่องตัวน้อยอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าเทียบกับ meta สมัยใหม่นะครับก็เรียกว่า 5% นะครับถ้าเราทำหรือแต่งอะไรให้มันดีที่สุดได้ก็ควรจะทำให้มันดีที่สุดนะครับ OWC Light Suppressor ครับดูดีสุดถ้าจะใส่นะครับอาจจะปรับเปลี่ยนของแต่งจากตรงนี้ที่ผมใช้อยู่ได้นะครับความแม่นยำที่ผม boost นะครับก็มาจากพานท้ายตัวนี้ครับ เรียกว่าข้อเสียเนี่ยน้อยมากนะครับผมก็เลยใช้นะครับลดอาการกระตุกเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงลดแรงดีดแนวนอนด้วยนะครับแล้วก็ปืนเนี้ยพอแรงดีดแนวนอนมันลดลงอ่ะมันเหลือแต่แรงดีดแนวตั้งนะครับทำให้มันยิงง่ายนะครับแล้วก็ เจ้าตัว grip หลังเพิ่มความแม่นยำนะครับทำให้มันยิงตรงเป้ามากๆนะครับแล้วก็ลำกล้องปืนเนี่ยผมแนะนำอันนี้ก็น่าจะต้องใส่นะครับสำคัญพอๆกันเลยเป็นของแต่งชิ้นเดียวที่บวกความคล่องตัวรอบด้านแล้วก็ข้อเสียน้อยมากๆนะครับแนะนำให้ใส่เลยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยผมก็มีให้เลือกอีกนั่นแหละนะครับว่าจะใส่เป็น reload ไวแบบผมหรือจะใช้เป็นเลเซอร์นะครับถ้าใช้เลเซอร์ความแม่นยำดีขึ้นนะครับแล้วก็ซูมไวขึ้นนะครับเกือบ 10% แต่ก็จะมีเลเซอร์เวลาเราซูมยิงถ้าใครชอบซูม scope ดักรออาจจะเสียเปรียบหน่อยเพราะว่าศัตรูสามารถมองเห็นเลเซอร์คุณได้นะครับอาจจะใส่ reload ไวถ้าคุณชอบบุกชอบเล่นระยะกลางระยะใกล้เน้น fight บ่อยๆนะครับกระสุนหมดบ่อยเป็นคนที่ใช้กระสุนเปลืองนะครับแนะนำว่าใส่ reload ไวเถอะ คุณภาพชีวิตช่วยคุณได้เยอะนะครับส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นปืนกระสุนเยอะสแปมบ่อยเนาะเพราะว่าเล่นโหมด hardpoint เป็นหลักกระสุนมันใช้เปลืองอยู่แล้วนะครับก็เลยใช้ reload ไวนะครับแล้วก็เก็บเสียงผมไม่ใส่นะครับผมต้องการ boost สิ่งที่ผมต้องการก็คือความแม่นยำนะครับยิงระยะไกลจะได้ตรงเป้ากด2นัดก็คือให้มันไม่ตายเลยนะครับให้มันตรงได้ที่ผมยิงแล้วก็ boost ความคล่องตัวที่ผมต้องการนะครับผมต้องการอย่างไรผมก็จะแต่งอย่างนั้นนะครับเรียกว่ามันตรงจุดมากกว่าเนาะไม่ต้อง balance อะไรให้มากมายปวดหัวนะครับลองดูนะครับของแต่งเนาะผมจะไม่ fix แล้วกันนะครับแต่ถ้าแนะนำให้ใส่จริงๆก็จะมีเจ้าตัว Mac Thermite แล้วก็ลำกล้องตัวนี้นะครับมันได้ข้อดีเยอะกว่าข้อเสียนะครับประมาณนี้เนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank Legendary กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ man-o-war ของแต่งเซตใหม่ที่ผมลองศึกษาแล้วก็ลองเล่นแล้วก็ลองแบบว่า ลองดูนะครับเพราะว่าบางอันบางอะไรจากคลิปที่แล้วผมก็ไม่ได้แต่งเหมือนกันนะครับอันนี้ผมลองใส่แม่งแต่สิ่งที่ผมต้องการคิดว่าปืนมันต้องการแล้วมันจะดีนะครับผมใส่แม่งแต่สิ่งนั้นอะไรที่มันเป็นองค์ประกอบโดยรวมที่มันดีผมจะไม่ใส่เลยนะครับก็แต่งแบบว่าเอาแต่ใจนิดนึงก็อยากให้คุณผู้ชมถ้าจะเอาไปใช้ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจนะครับไปดูไฮไลท์ใน rank กันนะครับ มาครับอยู่กับด่าน Shoot House นะครับอาจจะมีเสียงลมเข้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศแม่งร้อนจริงนะครับขออภัยล่วงหน้าเลยเนาะ บางทีเล่นเกมหานี่ก็หัวร้อนอยู่แล้วนะครับอากาศร้อนเข้าไปใหญ่โหตัวคูณชัดยอดเลยนะครับ ของแต่งเซตนี้เด่นเลยความแม่นยำนะครับเพราะว่าผมใส่เพิ่มถึง2ชิ้นเลยนะครับถ้าคุณผู้ชม เอา reload ไวออกแล้วก็ไปเพิ่มเจ้าตัวเลเซอร์ด้วยก็จะแม่นกว่านี้อีกนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าเนาะของแต่งอันนี้เนาะ เพื่อเราเล่นดีกันอยู่เนี่ย โอ้โหโผล่แค่หัว พลาดเลยอันนี้ ปาแฟตตรงนี้แล้วครับ โอเค ไม่ตายปะโอ้โหดูดิโดนแค่2นัดนะครับดับเลยนะครับ โดนไปนัดหนึ่งก็เกือบตายนะโลมากนะครับ โอ้โหผมกดหมอบแล้วแต่ขวาเข้าพอดีแต่เพื่อนเทรดให้แล้ว นะครับ จุดแรกอาจจะแปลกๆหน่อยเนาะเพราะว่าสไตล์ปืนมันไม่ใช่สไตล์ที่ผมเล่นนะครับ ยิงไปก็เจ็บอยู่นะครับ ผมดักเลยแล้วกันนะ โอเคโลแบบพอโดนเข้าไปแม่งไหม้แบบนัดเดียวก็ปางตายครับ โอเคยิง2นัดปุ๊บหลบเลยนะครับเพราะว่าปืนเรามัน เรียกว่ามันไม่ได้ damage ดิบๆเนาะ มันเน้น damage ไฟนะครับ ยิงโดน2นัดที่หลบเลยนะครับเมื่อกี้นัดเดียวก็ โอเคโดน2นัดตายปะโอ้โห โดนจึ้งๆน่าจะโดนแขนนะครับถ้าโดนตัวจังๆเมื่อกี้ตายนะอย่างที่บอกครับถ้าโดนแขนอาจจะมีลำบากหน่อยนะครับ ล็อกไว้กันล็อกยาวๆนะครับ โอเคเป็นไง ไม่เอ้าไม่โดนตัวเองด้วยนะผมลืมบอก ถ้ามันยิงใกล้ๆจริงๆนะครับมันโดนตัวเองเหมือนกันนะครับ โอเคดับไปหนึ่งนะครับ ทนความไหม้ไม่ไหวนะครับไปไหนแล้วล่ะไอตัวนั้น โอเค2นัดแล้วหลบแต่หลบไม่ทันครับเนี่ยถ้าจังหวะเราหลบไม่ทันมันอาจจะโดน trade อย่างนี้แหละครับ เพราะว่าปืนเรา damage มันไม่ได้จบได้ทันทีนะครับมันมาจากไฟแรงนะครับ Let's go โอ้โหดูดิยิงแล้วหลบเลยครับถ้าโดน2นัดคุณคิดว่ามั่นใจว่า2นัดจังๆคุณสามารถยิงแล้วหลบได้เลยนะ ตายเปล่าน่ะโอ้โหผมก็โดนเหมือนกันว่ะน่าจะมีคนเล่นเหมือนกันนะครับ โอเคนั่นไงต่ำกว่าครึ่งหลอดเรายิงสกิดนัดเดียวครับดับแน่นอน ดับแน่นอนนี่ไง อุ้ยโอ้โหผมว่าแล้วมันต้องมีกลิ่นมาหลัง มาจริงด้วย โอ้โหผมยิงไปนัดนึง อันนี้ก็เล่น man-o-war ไฟเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เขาเปิดผม2นัดได้ก่อนก็ เรียกว่า easy เลยนะผมก็ตายได้แน่ 100% โดน2นัดตายแน่นอนแต่ว่า ปรับตัวพอสมควรนะครับผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยด้วยเนาะ แต่ก็แนะนำนะครับถ้าใครที่แบบอยากจะลองจริงนะคุ้มค่าปืนนี้ ระเบิดแม่นครับยิงไม่แม่นยิงไม่โดนไม่เป็นไรระเบิดแม่นพอนะครับ ตรงกลางมาแต่ว่า โอเคได้อยู่ พยายามหาจุดที่เรายืนแล้วคิดว่าปลอดภัยแล้วก็ยิงฟรีๆนะครับเปิดได้2นัดก่อนเราก็วิ่งเอ้ยอะไรเนี่ยไตหน้าแหกปะนี่ ตรงนี้น่าจะดันมานะครับ2นัดตายปะ ก็ซ้ำอีกนัดหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมาจากไหนโอเคเพื่อนเทรดให้ฮะสวยครับ สามารถเล่นเรื่อยๆได้นะเพราะว่าเราจะได้คำนวณ damage ถูกนะครับพอคำนวณ damage ถูกเนี่ยเราก็จะเล่นง่ายขึ้น เนี่ยเปิดได้2นัดตายป่าวะเอ้ยไม่ตายเว้ย โอเคถ้ามันโลแล้วหรือต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับซ้ำนัดเดียวยิงส่วนไหนก็ตายนะครับ แรงระเบิดระเบ้อจริงครับปืนนี้ ตายปะโอเคระยะไกลก็อาจจะมี3นัดบ้างเพราะเราไม่สามารถรู้ได้นะว่ามันโดน โอ้โหยิงว่าวครับจังหวะนี้ ป่ะผมเก็บ skill ไว้นานละ โอ้โหหลังเข้าถ้าหลังไม่ซ้ำผมว่าผมวัดไอ้ตัวไกลได้อยู่นะ เพราะว่าผมก็โยกได้แล้วเขา drop shot แล้วเป็นเป้านิ่งพอดี เฮ้ยระเบิดโอ้โหเกือบแล้ว เฮ้ยไม่ตายเหรอ โอ้ยได้ปะโอ้โหไอ้นี่ไม่ตาย ผมรู้สึกเหมือนกดไป2นัดป่ะเมื่อกี้เนี้ยหรือมันโดนนัดเดียววะ โดนนัดเดียวนี่แย่เลยครับ โดนปะอ๋อตายพอดีเห็นไหมถ้าต่ำกว่าครึ่งหลอดนัดเดียวครับ ตาย ตายต่ำกว่าครึ่งหลอดนัดเดียวเท่านั้นครับ save กระสุนหน่อยครับ อุ้ยโดนปะ มันจะใส่ไป2นัดป่ะเมื่อกี้เนี้ยอาจจะโดนนัดเดียวก็ได้นะครับผมไม่ชัวร์ว่ะถ้าเมื่อกี้2นัดไอตัวที่มาชาร์จผมเมื่อกี้ดับแน่ โดน2นัดดับแน่ครับอย่างนี้ ตายครับ โอ้ยโอ้โหกระสุนหมด ถ้าบริหารกระสุนดีนี่เราจะเล่นง่ายกว่าเดิมครับแต่ก็อย่างที่บอกถ้ากระสุนแม่งสัก20นัดนะโอ้โห มีตาแตกครับใส่ได้ทุกรุ่นอ่ะปืนเนี่ย เฮ้ยแรงครับแรง ตาย ตายปะตัวนี้โอ้โหไม่ตาย มันลูด3เลยเมื่อกี้ผมก็กระสุนหมดพอดีด้วยมันไม่พอนะครับ โอ้โหไม่โดนด้วยมันปืนคู่ด้วย แต่เรายังนำอยู่จุดเหลือ20วิ รอได้ครับ ปืนคู่มันอยู่ออกตรงกลางหรือตรงไหนวะ โหตายปะวะไม่ตายเว้ย โกงมากครับปืนคู่ชิบหายแล้วแพ้ได้แล้วเนี่ยเราไม่ได้เข้าอ่ะเพื่อนเบรกจุดได้ป่ะน่ะ เดี๋ยวเพื่อนเบรกได้ผม กวาดล้างตรงมิดเลยแล้วกัน ได้อยู่นะครับแต่มันมีเครื่องบินอะไรบินไม่รู้อะ โอ้โหแพ้เลย จังหวะไม่เป็นใจไปหน่อยนะครับเมื่อกี้นี้ แต่ก็ทำได้ดีแล้วนะทีมเรานะครับเล่นดีแล้วแต่ว่าจังหวะนั้น มันใบ minimap แล้วเขากดยิงอะไรลงมาไม่รู้นะครับทีมเราหายหมดเลยผมไม่รู้ว่าของเพื่อนหรือของเรานะเพราะว่าผมก็ดู map ไม่ได้แต่พอ minimap มันไม่ได้ใบแล้วก็ เรียกว่า ทำเห็นแล้วมันเป็นเครื่องบินเลยสักอย่างแหละเมื่อกี้ ก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าแพ้นะครับก็ถ้าลบน้อยก็แสดงว่าเราก็ยิงพอสมควรโอ้โห เปิดเกมมาแรกๆผมยิง 7-8 ตัวเนาะพอจบเกม30กว่าตัวเลยนี่แบบเกินความคาดหมายนะ ถ้าผมปรับตัวได้มากกว่านี้น่าจะยิงได้สนุกกว่านี้นะครับมันก็มีจังหวะที่เป็นข้อเสียมันด้วยที่ว่าถ้าเราสะกิดแขนเนี่ยหรือสะกิดขาอาจจะต้อง3นัดนะครับแล้วก็กระสุนเนี่ยพยายามบริหารให้ดีๆเนาะถ้าคุณอยากจะเล่นปืนนี้เป็นเมนจริงๆ แล้วก็อย่างที่บอกความโกงของมันนะครับมันเป็น meta ได้เลยนะครับเรียกได้ว่า meta เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าใช้กันมันก็สู้ได้แทบทุกปืนแหละแต่ก็อย่างที่บอกมันก็จะมีข้อเสียอยู่ปืนมันไม่ได้ยิงแล้วจบได้ทันทีนะครับมันยิงแล้วถ้าเราคิดว่าโดนจะจัง2นัดเราต้องรีบหนีนะครับเพราะบางทีเราเจอ meta ใหญ่ๆที่แม่งลูดไวๆแรงๆจบไวๆเนี่ยเราไปวัดตรงๆไม่ได้นะครับปืนเราไม่ใช่สายที่ยิงแล้วตายเลยนะครับมันต้องรอเผาเนาะอาจจะต้องปรับตัวปรับรูปแบบการเล่นนิดนึงนะครับแต่ถ้าคุณเข้ามือแล้ว รู้แบบว่า pattern แล้วรู้ใจปืนแล้วผมบอกว่า คุณใส่ได้ทุก meta นะครับไม่ว่าจะ patch ไหนถ้ากระสุนไฟ man-o-war ไม่โดน nerf จนเสียหมาคุณซัดได้ทุก meta สู้ได้ทุกกระบอกแน่นอนนะครับแล้วก็ skin ใหม่นี้ก็ดูเล่นง่ายยิงง่ายสบายตามากๆเนาะก็แนะนำเลยนะครับถ้าหาร้านเติม CP เกม Call of Duty Mobile ก็แนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอยากดูปืนอะไรอีกก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ